ว้พระธาตุภูเงินนะฮะพระธาตุภูเงิน นี่คือบันไดขึ้น บันไดขึ้นทั้งหมดก็จะ108ขั้นนะทุกคน ข้างล่าง คือด้านบนนะฮะเดี๋ยวก็จะพาไปดู ชั้นบนสุดไปไหว้พระกัน วันนี้ บอยป่าติ้วมีโอกาสได้มาไหว้พระ พระธาตุภูเงินอำเภอเขมราฐนะฮะโหตอนนี้บรรยากาศก็ 10 โมงกว่าๆนะฮะบรรยากาศกำลังดีๆ ร้อนนิดๆ เตรียมพร้อมร่างกายนะทุกคนถ้าใครแกมาฟิตร่างกายให้ดีว่าบันได108ขั้นทุกคน หอบเลย อ่ะดูข้างล่างอีกทีหนึ่งนี่คือองค์พญานาคนะพญานาค องค์พญานาคยาวขึ้นมาจนถึงยอด เป็นเจดีย์นะทุกคน ทีนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วฮะขึ้นมาถึงแล้ว พระธาตุภูเงินนะนี่คือพระธาตุภูเงิน อันนี้คือระฆังน่าจะเป็นระฆังเนาะคงก็ใช้งานก็คงจะประมาณแบบนะต่างกองกังวานนะฮะก็จะมีเสียงสูงเสียงต่ำนะทุกคนนะฮะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ชั้นบนนะ
ว่ายได้บ่เนี่ยพี่เอาแบบนั้นแล้วมันนั่งอยู่ให้อะไรตอนเย็นอยู่ไงนั่ง
เห็นอยู่ว่าหำหูเลยว่าทางใดก็ได้แต่ปู
ใช่เออภูทางพุ่น
บ่ต้องเฮ็ดหยังบ่ต้องเฮ็ดหยังได้ไป
ปูในตะปาแต่ปู
วิดีโอเทไว้ถ่ายไว้ก็อยู่ว่า
ต้องถ่ายไว้นะถูกเวลามัน
จังถ่ายรูปไหว้แล้วเขาก็จังพากันถ่ายหลายๆรูปแล้วก็ไปอีกวัดหนึ่ง
วัดได้อีก
หลายวัดอยู่ยามนั้นก็ลงเฟซไปอวดว่าได้ไปแล้ว
เอาเบิ่งดูวัดไม่รู้นะ
วัดไม่ดู
ไม่รู้นะมันใกล้ขึ้นไหน ไม่ดู
วัดหยังก็
วัดภูอัน
เขาบุ้งผู้องค์รวยอยู่ไส
นี่ก็มาถึงข้างบนนะก็รู้สึกว่าหอบนะหอบแล้วก็เหนื่อยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนจะมาก็ฟิตร่างกายให้ดีนะ
โอ้ย โอ้ยตกลงผู้ใดจะมาเนี่ย
ร่างดูรอบๆ ตรงนี้ถ้าเราขึ้นมาบนสุด ข้างบนสุดมันก็จะมีวิวให้เราดูนะข้างล่าง เพื่อนๆ ก็จะมีวิวมองสวยงามนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูวิว มองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขง
ถ่ายรูป
ก็เดินมา ชั้นบนนะ บรรยากาศร่มรื่นครับทุกคน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศร่มรื่น ตรงนี้ก็ จะมี พระปรางนะพระปราง พระปางน่าจะเป็นพระปรางห้ามญาติหรือเปล่าฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต้องถามผู้รู้นะ ก็มีพญานาคอยู่บนเศียรมาด้านข้างนะ มาเรื่อยๆนะทุกคน ก็ เป็นที่ แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะก็แนะนำสวยงาม ข้างล่างนะข้างล่างก็จะมอง ดูก็จะสวยงาม ด้านลงนะทางลงเราจะไม่ลงทางเดิมนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปลงอีกทางนึง เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาลงอีกด้านหนึ่งนะ อีกทางลง นี่คือทางลง ที่ลงมานี่ก็คือด้านหลังนะ จะลงมา ด้านหลังเป็นทางลัด ประมาณนี้นะ ก็จะมี ทางลงด้านหลังนะ มาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนก็ จะเป็นใต้ท้องพระอุโบสถ ธรรมดา ก็จะลงมา ทางลงนะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกัน เดินลงมา ไล่ลงมานะตามทาง บอกเลยฮะ เย็นมากครับอากาศ พอเรามาตรงนี้ก็จะอากาศก็จะเปลี่ยนเหมือน คนละหน้ามือเป็นหลังมือนะฮะจากข้างบนมาข้างล่าง ข้างล่างก็จะเย็น เดินสบายฮะ ก็ระวังลื่นนิดนึงถ้าหน้าฝนมันก็จะลื่นนะ ตอนนี้เรามาช่วงหมดฝนแล้วเนาะก็มันก็จะเดินสบายหน่อยนี่คือพระอะไรเอ่ยใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะฮะ ท่านก็จะยืนสง่าเป็นราศีนะทุกคน ใครรู้ว่าพระอะไรก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้มาบอกกันด้วยนะครับ ก็จะเดินลงมาเรื่อยๆทางลงนะทางลงมาก็จะประมาณนี้นะทุกคน เราก็จะเดินลงมาเรื่อยๆ ชมบรรยากาศ มีไฮไลท์นะคนไฮไลท์ตอนจบ รอดูตอนจบนะฮะ จบคลิปนะฮะ นี่ก็คือทางลงนะทุกคน ทางลงมา ก็จะเย็นแนะนำเลยชื่นใจทางลงมานะฮะ จากที่เราขึ้นข้างหน้า108ขั้นตอนนี้เราลงมา ก็เป็นทางลงมานะฮะแล้วก็จะมาบูชาพระเอาฮะตรงนี้ก็จะเป็นหลังพระนะฮะพุทธรูปโอ้ยรู้สึกว่าลมมันเย็นสบายดีจังเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะฮะก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จ ท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวมานี่ก็ยังขาดหลังคานะฮะหลังคายังทำไม่เสร็จก็สามารถมาเที่ยวแล้วก็บริจาคปัจจัยได้นะฮะตามกำลังศรัทธา พอเราเดินมาตรงนี้นะทุกคน ก็จะเจอกับสระน้ำนะ สระน้ำของทางวัดก็มีเสาเข็ม เสาเข็มกำลังจะก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ในบริเวณนี้นะฮะก็จะมีเสาเข็ม ตรงนี้ก็เป็นทางด้านหน้านะด้านหน้าพระก็จะมีองค์พระประธาน พระพุทธรูป ปราง นั่ง สมาธิเด่นเป็นสง่านะ แล้วก็ จะพาเดินวนนะวนรอบ ตอนนี้เราก็มาที่ชั้นธรรมดาล่างสุดนะฮะ ล่างสุดแล้ว ส่วน ก็คือ หอพระพุทธ โพ พฤกษา นุสรณ์นะฮะ เป็นหอพระพุทธ นะ หอพระพุทโธพฤกษานุสรณ์ นะทุกคน อายุมงคล 84 ปี พระครูโกศล สิทธิ ธิการสำริด ชิกธรรม นะทุกคน 11 พฤศจิกา 2565 อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะทุกคน ไม่ได้ใบ้หวยแต่อย่างใด แล้วก็จะเดินวนมาคือตรงนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะ นี่ก็เป็นด้านหน้านะทุกคนสาธุด้านหน้าก็ยังไม่เปิดนะฮะก็จะเปิดเฉพาะ วันสำคัญ เช่นวันออกพรรษาเข้าพรรษาวันปีใหม่ วันสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะวันนี้ก็ บอยป่าติ้วก็มาในวันที่ธรรมดา ก็จะไม่มีคนนะ วัดก็จะเงียบๆคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะทุกคนนะรู้สึกว่า เหนื่อยพอสมควรแล้วก็ บรรยากาศร่มรื่น น่าเที่ยวอ่ะ เพราะว่าจะมีแผนไปอีก3วัด นี่คือพาหนะนำทางนะ ที่จะพาเราไป วัดต่างๆขอจบรีวิวแค่นี้นะครับ